วันนี้แก้วจะพาคุณผู้ชมมารับชมการตีบ้าน สิบเจ็ด ในวอลด้วยสูตรเจชาร์จเจชาร์จคืออะไร เจชาร์จคือการที่เราเอาเจไปกับน้ำยาล่องหนแล้วก็ให้เจเนี่ยโจมตีอาวุธด้านในเพื่อที่จะพังให้ได้มากที่สุดเลยเราจะเอาเจไปกับจิ้งจอกเพื่อที่จะล่องหนแล้วก็เอาไปกับรองเท้าบูทไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะกำจัดทางฝั่งของฐานแคนแล้วก็กำจัดโครงกระดูกนั่นเองแล้วก็ใช้ขวดน้ำยาเร่งรีบนะครับเพื่อที่จะโจมตีให้ไวที่สุดเลยส่วนฐานที่ใช้นะครับก็เล่นได้หลากหลายนะครับจะเล่นแบบแก้วก็ได้หรือจะเปลี่ยนไปใช้มังกรก็ได้นะครับแก้วใช้ ผู้ทักพงไพ่นะครับแล้วก็คุกกี้นะครับเอาไปมีนางฟ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกัน น้ำยาที่ใช้นะครับเราจะใช้น้ำยาล่องหนห้าขวดแล้วก็น้ำยาคืนชีพหนึ่งขวดครับเดี๋ยวแก้วพาคุณผู้ชมไปดูนะครับว่าเราจะใช้น้ำยาคืนชีพกับเจ๊ยังไงแล้วก็มีอาคมลงชัดไปด้วยหนึ่งขวดครับเพื่อที่จะ โจมตีให้ดีที่สุดเลยนะครับทางแข้งคอเป็นเยติสามตัวป้าพิษส่วนใหญ่เราจะใช้รองฐานครับแก้วคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลน้ำแหลมควีนไปกับหุ่นเชิดผู้เยียวยากระจกวิเศษปูไปกับสองคัมภีร์แล้วก็กิ้งก่านะครับทางเจ๊ไปกับจิ้งจอกแห่งจิตวิญญาณรองเท้าบูทไฟฟ้าและขวดน้ำยาเร่งรีบเดี๋ยวแก้วจะตีบ้านลำดับที่หกที่ไม่มีใครตี แล้วก็บ้านลำดับที่สองให้ชมกันนะครับก็มาชมกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวได้หรือไม่ เดี๋ยวบ้านนี้นะครับก็จะเป็นบ้านสิบเจ็ดที่ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับแก้วจะต้องเก็บสามดาวให้ได้นะครับโดยแก้ววางแผนว่าแก้วจะเข้าไปนะครับบริเวณตอนแรกแก้วจะเข้าด้านซ้ายนะครับแต่คิดว่าเปลี่ยนใจไปด้านขวาก็ดีเหมือนกันนะครับพอเราจะได้โจมตีบ้านบ้านจะได้พังลงไปนะครับก็น่าจะดีไม่น้อยเลยเดี๋ยวแก้วจะเข้าด้านขวาเข้าไป แล้วก็เราจะใช้ฐานที่มีลงไปนะครับก็มาชมกันว่าจะเป็นเช่นไรแก้วกดโจมตีแล้วนะครับตื่นเต้นสูตรนี้จะต้องห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวแก้วใช้เจ แก้วจะปล่อยเจลงไปนะครับแล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไป โอเคเราเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ ล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลยเจ๊ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะ ล่องหนลงไปนะครับ แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี แล้วก็จะล่องหนลงไป แก้วใช้ขวดน้ำยาเร่งรีบได้นะครับเดี๋ยวเราใช้ น้ำยาล่องหนลงไปก่อนครับแบบนี้เลย และแก้วใช้ขวดน้ำยาเร่งรีบนะครับใช้น้ำยาล่องหนลงไป ก็จะโจมตีได้ไวนะครับเจ๊ก็จะเข้าไป บ้านล่องหนนะครับทำให้เราโจมตีไม่ได้ทางแคนออกมานะครับไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเราไปต่อก็เราจะเข้ากันนะครับโดยแก้วจะเข้าด้านบนลงไป แก้วปล่อยปูนะครับลงไปด้านบนใช้บอลลูน นางฟ้าลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็เราจะตัดทางด้านข้างครับเรามียาพิษ ปล่อยไปที่ฐานแคนเลยนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ปู่จะเข้าไปนะครับเราสามารถแช่ไปที่ฐานแคนได้นะครับถ้าไม่ไหว แต่ว่าเวลานะครับคือสิ่งสำคัญนะครับที่เรายังอยู่ด้วยกัน <laughs> ให้ไม่ใช่แล้วแล้วก็จะใช้ไอ้แช่แช่ไปนะครับแล้วก็จะให้ปู่โจมตี โอเคมังกรตายลงไปนะครับแก้วรอให้ปู่โจมตีนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราเข้ากันนะครับเราจะใช้ ผู้ทักษ์คุมภัยนะครับลงไปด้านขวา ก็เดี๋ยวแก้วจะเข้าไปด้านขวานะครับแบบนี้เลย แล้วก็ปล่อยปุ๊กปิ๊กปล่อยคุกกี้ไปสองตัว ลงทหารคิง ควีนบอลลูน โอเคเราเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแก้วจะใช้อาคมคืนชีพของเจมานะครับเมื่อทางเราเข้าไปนะครับแก้วจะใช้อาคมคืนชีพ ก็รออีกนิดนึง แก้วใช้อาคมลุกชันครับลงไปด้านซ้าย แบบนี้เลยนะครับเพื่อให้ฐานเข้าไปตรงกลาง แล้วก็เราใช้ยาบ้า แก้วใช้อาคมคืนชีพแล้วเหรอ แก้วไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจ โอเคแก้วงงหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็จะเข้าไปนะครับเราใช้ skill คัมภีร์มันตะนะครับแล้วก็จะเข้าไปด้านล่างกัน แกมีแช่อยู่นะครับเก็บไว้แช่ด้านซ้ายก็ได้แล้วปล่อยคุกกี้นะครับลงไปด้านขวาเพื่อที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็ลงไปด้านล่าง แบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลย เราแช่ไปด้านซ้ายแบบนี้ และใช้ท่าไม้ตายคิง โอเคเราจะเข้าไปนะครับส่วนเจ๊ แกไม่แน่ใจนะครับว่าแก้วใช้อาคมคืนชีพถูกจุดหรือไม่ ก็พลาดเลยนะครับอุตส่าห์จะมาโชว์สักหน่อยเนาะ แก้วดูก่อนนะครับว่าตรงไหนยังไม่มีฐานลงไปด้านบนครับไม่มีใครไป แล้วก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีแต่นี่อาจจะทุลักทุเลหน่อยเนาะแก้วตีด้วยสุดนี้เป็นตาแรกนะครับก็เลยอาจจะยังไม่เนียนกริปให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับมาดูกันว่าเราจะเก็บสามดาวได้ไหมแก้วคิดว่าไม่ได้นะครับเราน่าจะไม่ทันเวลา ก็จะได้ไปนะครับแล้วก็จะอยู่ด้านบน ก็จบไปที่สองดาว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นอะไรที่เจ็บปวดใจเลยเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับในตาที่สองเราจะขยับขึ้นไปนะครับไปโจมตีบ้านลำดับที่สองกัน ก็แก้วต้องตั้งสติให้ดีกว่านี้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดนั่นเองเดี๋ยวแก้วจะพาคุณผู้ชมนะครับไปสอดแนมกัน บ้านที่เจอนะครับก็จะเป็นบ้านสิบเจ็ดที่โหดใช้ได้เลยนะครับเราจะเข้าไป เป้าหมายของเราคือเราจะเข้าไปนะครับเราโจมตีด้านในให้หมดเลยนะครับแต่เต่าไฟก็น่ากลัวเหมือนกันนะหรือว่าจะเข้าด้านซ้ายดีด้านซ้ายก็น่าสนใจนะครับโจมตีบ้านให้บ้านพังลงไปก่อนก็น่าจะดีนะครับฉะนั้นแก้วเปลี่ยนใจนะครับแก้วจะเข้าที่บ้าน แก้วก็เข้าด้านซ้ายนะครับไปที่ป้อมปืนใหญ่ แล้วก็ล่องหนลงไปนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับส่วนทหารที่เหลืออยู่นะครับผู้ทักษ์พงไพและคุกกี้เราค่อยว่ากันนะครับว่าจะเข้ายังไงแก้วกดโจมตีเลย ก็มาชมกันนะครับตอนนี้แก้วตั้งใจมากๆเลยนะครับที่จะคว้าสามดาวได้นะครับเราปล่อยเจนครับลงไปด้านซ้าย แล้วก็เราจะใช้น้ำยาล่องหนลงไปนะครับแบบนี้เลย โอเค เราเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตี แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับแบบนี้เลย โอเค แล้วก็จะไปที่บ้านกันครับเราล่องหนลงไปเพิ่ม และแก้วใช้ขวดน้ำยาเร่งรีบเลยนะครับเพื่อที่จะเร่งรีบเจให้โจมตีบ้านให้พังลงไป แล้วก็เราใช้ล่องหนลงไปเพิ่มฐานแคนมานะครับเดี๋ยวเราจะกำจัดฐานแคนกัน ก็จะเข้าไปนะครับโจมตีสารวาได้ ถือว่าดีเลยนะครับเจ๊เพียงเท่านี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเราปล่อยเจ๊ตายลงไปเลย แล้วก็เราใช้ปูนะครับลงไปด้านล่างใช้บอลลูน นางฟ้าลงไปนะครับแล้วก็เราจะปล่อยยาพิษไปที่ฐานแคนกันฐานแคนจะมานะครับแก้วมีประสบการณ์แล้วนะครับว่าถ้าเราช้าเนี่ยเราจะไม่ทันเวลานะครับฉะนั้น แก้วจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะเข้าเลย ก็รอโกแข็งก่อนนะครับอาจจะปล่อยเคงลงไปจัดการครับแล้วก็แช่ไปที่ปืนใหญ่ดึงๆก่อนเลย เพราะปูเจ็บเนาะเราปล่อยดวงฐานครับลงไปด้านซ้าย และใช้ผู้ทักษ์ภัยลงไปได้นะครับแก้วปล่อยลงไป แก้วปล่อยคุกกี้โจมตีควีนสองตัวนะครับแล้วก็ปล่อยปุ๊กปิ๊ก ปล่อยควีนลงไปนะครับแบบนี้เลย ใช้คุกกี้ลงไปเพิ่ม แช่ไปก่อนนะครับที่ปืนใหญ่เด้งดึงเลย เราจะเข้าไปกันครับส่วนเคงยังไหวอยู่ไหมยังไหวอยู่เนาะ แก้วว่าเราใช้ skill คัมภีร์มตะได้นะครับแก้วใช้คัมภีร์มตะเลย แล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับเราใช้ เพก้าครับลงไปด้านขวา แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเข้าไป เรามีความคืนชีพของเจนครับแต่ว่าทางเรานะครับไม่ได้ไปตำแหน่งที่โอเคนะครับฉะนั้นแกมองว่าเราใช้ อาคมลูกชัดนะครับลงไปด้านบนนะครับแบบนี้เลย และแก้วก็คืนชีพเจมานะครับแบบนี้ เจก็จะไปโจมตีต่อเลย และเจก็จะได้รับการชิมแบบว่าเยียวยาเลือดมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนี่คือแผนของเรานะครับเราจะใช้เจแบบนี้เลยแก้วดูมาจากสตาร์นะครับเขาเล่นแบบนี้แต่ว่าอาจจะมีการที่เล่นแตกต่างกันนะครับเพราะว่าแก้วไม่ได้ฝีมือเท่าเขาเนาะแต่ว่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับเป็นไงชอบไหมอยากให้แก้วไปเล่นบน Legend หรือเปล่าก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับแก้วว่าสูตรมันโหดนะเดี๋ยวแก้วกด queen มานะครับแล้วก็เสกนางฟ้าไปโจมตีด้านขวานะครับมีฐานแล้วปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่า ปล่อย minion ลงไปตรงไหนได้บ้างนะครับแล้วก็ได้สามดาวบ้านสิบเจ็ดที่โหดใช้ได้เลย เป็นไงบ้างโหดจริงอะไรจริงยังไงเดี๋ยวแก้วจะใส่ลิงก์จัดฐานไว้ให้ในคำอธิบายสามารถกดที่ลิงก์เพื่อใช้สูตรนี้ได้เลยก็คุณผู้ชมเอาไปเล่นกันได้เนาะชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้วันนี้แก้วลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ